อ๋อโยมเขาคุย
รับไม่ได้เลยอาจารย์ตอนนี้โทรมาตลอดเลย
โยมเขาโทรมาที่
โทรมาตลอดเลย
จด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  add ไลน์โยมไว้ก่อนก็ได้แล้วก็ยกยกพ่อด้วย แต่จะสร้างเมรุให้เสร็จก่อนเตาให้ใช้ได้ก่อน
ครับ
ถ้าจะเอารูปภาพก็ต้องเดี๋ยวส่งให้ทางไลน์ถ้าเอารูปภาพแบบ ที่เป็นเตาพังอะไรที่พระครูภัทรวรารุสิทธิ์ เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาส แต่มันก็เสียเงินแล้วมันก็ใช้ได้ไม่นาน
ครับผม
มันก็จะพังขึ้นมามันอาจจะทำให้ถล่มมาด้วยอะไรด้วย
แล้วแล้วตอนนี้เราแก้ไขปัญหาด้วยการบูรณะใหม่ทั้งหมดเลยไหมครับหลวงพ่อ
ช่างแล้วก็วิศวกรก็แนะนำว่าจะต้องเอาเตาใหม่อ่ะถ้าจะทำให้เผางานให้ใช้งานได้นะต้องเอาเตาใหม่เอาเตาใหม่นั้นเข้ามาตอนนี้เอาเตาใหม่มานี้มันต้องตอกต้องตอกเสาเข็มที่จะรองรับฐานเลยเพื่อมั่นคง
ครับผม
ทางวัดก็ได้ปรึกษากับทางช่าง ทางช่างก็ให้คำมั่นสัญญาว่าภายในสองเดือนเนี้ยปลายเดือนสิงหาเนี้ย
ครับ
จะนำเตาใหม่เนี้ยมาตั้งแต่ก็ต้องใช้เงินอีกจำนวนมากอ่ะเพราะเตานี้ประมาณหนึ่งล้าน
ครับ ครับ
ห้าแสนแปดหมื่นบาท
เบ็ดเสร็จแล้วทั้งหมดหนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นบาท
ไปเฉพาะตัวเตานะ
เฉพาะเตานะครับ
ถ้าเป็นศาลาที่จะรองรับเมรุเนี่ยศาลาเมรุเนี่ยอีกสามสามล้านกว่า รวมแล้วกลมๆอ่ะห้าล้านกว่า <laughs> ห้าล้านกว่าทั้ง ทั้งเตาแล้วก็ตัวเมรุตัวศาลาเมรุ แต่ในช่วงนี้เราก็จะเอาเตานั้นมาใช้งานให้ได้ก่อนส่วนส่วนอื่นเราก็ค่อยหาผู้บริจาคแล้วก็ค่อยสร้างให้สำเร็จ
ทีนี้เชื่อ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 ว่าเตาเนี่ยจะจะสามารถรองรับศพ
นั่นเอง รองรับใช้ได้ในช่วงปลายเดือนสิงหาที่ช่างเขาได้ ได้รับปากเอาไว้กับทางวัดเนาะว่า เขาจะช่วยให้เอามาใช้งานได้ก่อน
ครับ
แต่ว่าศาลาศาลาเมรุคงจะยัง ต้องต้องหาเงินไปเรื่อยๆ
ครับ
นั่นเอง นั่นเองถ้ามีเงินก็จะสร้างให้เสร็จเร็วภายในปีนี้เลยแต่ว่าเตาเนี่ยรับรองว่า
ครับ
สิงหาปลายสิงหาเนี่ยจะมาใช้งานให้ได้ก่อนเลย
แล้วเราก็จะรับศพโควิดด้วยเหมือนเดิมนะครับ
ใช่เพราะช่วงนี้ก็ ญาติโยมก็โทรมาเรื่อยโทรมาทุกวันวันนี้ก็มีโทรมาสองราย ที่ว่าจะนำก็คือพูดง่ายโทรมาทุกวันนะเขาไม่รู้อ่ะเพราะว่าที่นี่ก็จะมีเผาศพโควิดด้วยเผาศพทั่วไปด้วย
ครับ
นั่นเองมาในตลอดได้เผาศพโควิดแล้วก็ศพทั่วไปมาโดยตลอดนะตั้งแต่ปีหกสามจนถึงปีหกสี่ก็เผามาเรื่อยๆ
ครับ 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 ครับ
นั่นเองแล้วก็เมื่อมันวันที่ห้าที่หก ก็มีการเผาศพโควิดไปแล้วและช่วงกลางคืนช่วงนั้นมีฝนตกแล้วก็มีลมแรง
ครับ ครับ
ก็ได้ทำให้เตาปล่องเตาตรงเนี้ยพังลงมาทั้งกระเบื้องทั้งหลังคาพังลงมา
ครับ ครับผม
ใส่หัวประชาชนที่ที่ชุมชนที่เดินผ่านจนได้สลบจนหัวกะโหลกเนี่ยแตกแล้วก็ร้าวนำส่งโรงพยาบาลนอนโรงพยาบาลอยู่เจ็ดคืนมั้ย
ครับ ครับ
นั่นเองนะกะโหลกร้าวเลยหมอตอนแรกหมอก็จะทำการผ่าตัดล่ะ
ครับ
แต่แปลมา ก็หมอบอกไม่ต้องผ่าแล้วสมองยุบลงไปลึกแค่นั้นเอง
ตอนนี้ปลอดภัยหรือยังครับ
ปลอดภัยแล้วก็ออกมาทางวัดก็ได้เยียวยาให้ขวัญกำลังใจวัดก็ไม่มีตังค์นะก็ให้ขวัญไปหมื่นบาทให้ไปก่อนแต่ถ้าเกิดว่าเขาเกิดผ่าสมองขึ้นมาเนี่ย
ครับ
มันก็จะลำบากตนเองก็ได้มาบนกับหลวงพ่อแล้ว
ครับ
แม่เขาก็ได้มาบนด้วย จากที่หมอจะต้องผ่าตัดสมองก็ไม่ต้องผ่า
ครับ
ลูกชายเขานั่นเอง
เมนเมนเมนที่พังลงมาเนี่ยสร้างตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
สร้างมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
สองห้าสองแปด
ใช่สร้างมาโดย
ไม่เคยบูรณะเลยใช่ไหมครับไม่
คำว่าบูรณะนี่บูรณะภายนอกเมื่อปี สี่ห้า
ครับ
สี่ห้า สี่หก ได้บูรณะภายนอกได้เปลี่ยนเปลี่ยนเตาได้เปลี่ยนอะไรทาสูงทาสีให้ดูใหม่
ครับ
แต่เนื่องจากฐานของเมนเนี่ยฐานรองรับเมนเนี่ยได้ชำรุด หินได้แตกปูนได้เป็นสนิมได้เก่าได้อะไรนั่นเองไม่สามารถที่จะรองรับได้วิศวกรได้เข้ามาสำรวจดู
ก็คือปฏิเสธไม่ได้ด้วยว่าเราก็รับศพโควิดจำนวนมากด้วยนะครับ
ก็ถามว่าก็รับเรื่อยๆเพราะวัดจริงๆอ่ะปกติแล้วเนี่ยวันหนึ่งเรารับแค่ได้ศพเดียวเองอ่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นเตาเก่าทั้งศพชาวบ้านด้วยแล้วมาในช่วงโควิดเนี่ยก่อนที่จะพังเนี่ยรับติดต่อมาสี่ศพห้าศพ
ต่อวันนะครับ
ใช่ในวันนั้นเองนะเผานั่นก็มันก็เลยทำให้ ทนความร้อนความอะไรไม่ได้แล้วมันก็ชำรุดทรุดโทรมแบบนั้นเอง